คุณพ่อค่ะ
ว่าจังใดครับ
อันนี้อีกสองคนอัน นักเรียนมาทางไหนบอกค่ะมาขอออดิชั่นอีกค่ะ
ผู้ใดล่ะ เอาว่าแมนเบิร์ดแล้วไหมยกแรกไหม
คู่แฝดค่ะคู่แฝด
เอากู้แฝดได้ นี่กับเนื้อเนิดบ่
บอยบอลูคือกันค่ะวัตมามังหันนี่ลงจากรถมาเมื่อกี้นี่ค่ะ
เอา
น้องเพชรกับน้องพ้อยแม่พอ
โอ้ย น้องเพชรกับน้องพ้อยเนี่ยอยู่บ่อยใจเกินร้อยพุ่นบ่ ฮะ
น้องเพชรน้องพ้อยมาหัวกันค่ะมาหอดหลังหันหรอค่ะ
เพิ่นใหญ่พ่อสิได้ออและสั้นปานนั้นติเพชรกับพ้อย
เอาลอกเมืองสะกอน
เอาเชิญเพิ่นขึ้นมามันสิเสียเวลาเชิญเพิ่นขึ้นมาผู้ใดเนาะ
โอ้ย นางเอกสาวแสนสวย
เอาบ่จัก
ฮัลโหล
เอาอะไรกัน
AFC หมอลำเพชรลำเพลิน สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งหลาย
สวดจากน้อยนะครับพี่น้องฟาดขึ้นมาจนได้ นะครับ มันเป็นความลำบากของคุณยายบ่ล่ะฮะ สวัสดีครับคุณยายกอบแก้ว อันนั้นสวัสดีครับคุณยายนวลเนาะเอื้อนซื้อเลยแบบฉบับย่อ สิถาม
ถามหยังถามมา
แบบ คุณยายมาแต่ไสครับ
มาจากบ้านแพงค่ะ
บ้านแพงหมู่ใด
หมู่หนึ่ง
บ้านแพงตำบลแพงหมู่ที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
โอ้อันนี้คุณยายกอบแก้ว อันนี้คุณยายนวล อันนี้ก็คงสิเป็นพี่สาวเนาะนี่
น้องสาว
เอาน้องสาวคือใบหนานุ่มก็พี่สาว
สิแม่นอยู่ดอกเพราะว่าเขียวฟันน้ำนมแล้วบ่ทันได้เกิดอยู่ สิแม่นน้อง
โอ้
น้องสาวแขวน้ำนมว่าท่านออกเด้อพี่น้อง
โอ้ น้องสาวแขวน้ำนมมาท่านออก มือว่านนี่พี่น้องครับขออนุญาตเว่าตรงๆเนาะ ผู้ใหญ่บ้านลาสิกขาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยกำลังไล่สดอยู่ดีๆนะครับคุณยายบ่หูว่ายางมาแต่ไส นะครับพอดีมาทุ่มจังหวะในไล่สดพอดีมือว่านนี่ก็เลยถามข่าวเล่าเป็นอันนี้ขออนุญาตเว่าแล้วครับใส่คำว่าแบบฉบับย่อเป็นลูกน้องเก่านะครับคุณยายเคียมโพอันที่ผู้ใหญ่บ้านบวชให้ว่าหันละนะครับคุณยายนะครับเพิ่นอยู่คุมเดียวกันเอาคุณยายสินั่งหรือสิยืน
ผู้นั้นนั่งรถผู้นี้ยืน
เป็นใด
นี่ละ
เป็นใดเอ้ากันมักยืนขยับเข้ามานี่เนี่ยเอาลองบาดบ่ธรรมดาเด้เอาขออนุญาตถามมาเนี่ย ตอนนี้คุณยายอายุจักปีครับ
คุณยายอายุ83 ปีจ้า
83 ปี อันนี้คุณแม่กอบแก้วหรือคุณยายกอบแก้วอันนั้นคุณยายนวลล่ะอายุจักปีครับ
85
85 ปีโอ้ ว่าแม่น
ว่าเป็นพี่
ผู้นี้เป็นพี่วันผู้นั้นเป็นน้อง เบิ้งที่แรกบ่แม่นผมเห็นที่แรกผมนึกว่าคู่แฝดครับพี่น้องเฮา จนผู้ใหญ่บ้านเตือนเมื่อวานนี่ ผมเห็นแต่คู่แฝดนี่กำเนิดเนิด บัดนี้คู่แฝดใหม่นี่มื้อวานนี่ว่าสิตั้งชื่อว่าตั้งชื่อให้ ก็เลยถามว่ามื้อนี้คุณยายสิพ่อมาบนเวทีออดิชั่นหมอลำเพชรลำเพลินได้บ่เราบ่คิดเลยไปพะนะ ตอบแบบบ่คิดเมื่อวานนี่ นะครับเอาจังซี่บ่เป็นการเสียเวลานะครับผมสิถาม คุณยายมีความสามารถเฮ็ดอิหยังได้แน่อายุ83ขวบนี่นะครับตั้งแต่เกิดมานะครับคุณยายเฮ็ดอิหยังแน่ ที่มีความสามารถเกี่ยวกับการร้องการล่ำเอา
ตั้งแต่จี้ จะเป็นสาวขึ้นใหม่ๆ เพิ่นมา สอนหมอลำให้
โอ้
คนเมืองขอนแก่นมาสอนทำนองเมืองขอนแก่นให้หมู่ข่อยนี่ละ
โอ้ตะกี้นี่ไม่นี่เรียนหมอลำขอนแก่น
ทำนองขอนแก่นแต่ว่า
ทำนองขอนแก่น
เดี๋ยวนี้มันอยากโอ้ยแนวเฒ่าแล้วเนาะ
โอ้
<laughs> แต่จี้เป็นโจโกง
แม่บัดนี้ บ่แม่นธรรมดา
คุณยาย
ล่ำก็เป็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอยากหลงความล่ำอีหยังแล้วบัดนี้เฮากะ มีแต่ความเว้าตลกตะแลงให้พี่ให้น้องฟังนะเด้อ ผู้ใหญ่บ้านถามหยังก็สิตอบ
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านทำหยังก็สิตอบนะ <laughs> เอาสมมติว่าเอาให้ลำเพิ่นนี่สิลำเป็นบ่
ล่ำก็
ลำเพิ่นลำเพิ่นให้ฟังเปิดผ้าม่านกั้งเปิดหยังไปยังเสียนะ
เปิดก็เปิดได้ชันๆนั่นละ
โอ้ เปิดก็เปิดได้สั้นๆเอาลองเปิดแบบสั้นๆจ่อๆฉบับย่อให้เบิ่งแน่คุณยายเอาอาจารย์แม็กกี้ฟื้มมา
เปิดสั้นๆ ไม่หยังแม่เจะคุ้มบอกหอยติ
สิน
โอ้เสียนเนาะ
ละจังมาเปิดผ้ากังออกมาจองแล้วมองดู เห็นแต่คู่มาหลายคนมาจางเป็นแท่นอนี้มาจางเป็นแท่นอ นี้ เชิญ
เอายาวอแม็กกี้
เอา ฟ้อนลีลาลำเพิ่นบัดนี้ ลำเพิ่นฉบับโบราณสมัยเก่า
เนี่ย พี่น้อง
อยู่ใส่เนาะแม่สุภาพมาฟ้อนซอยกันเด้อบัดนี้เด้อ
ไม่ธรรมดา
โอ้ยน้อนายพ่อข้าแล้วเดินไปดงดงพ่อข้าแล้วเดินไปดงดงไม่ทรงจากน้อง ตอนนี้เดินก่อนเนื้อใจเอาตอนนี้ออกก่อนเนื้อใจจะไปงานใช่ก็น่าวันนี้วันนี้วันนี้
เอาอีกแม่เอาอีก
โอ้สวดสวดพี่น้องครับ
สุดยอด
ปีปลีปียุด เอาเสียงปรบมือจังหน่อยนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะแค่นี้เด้อผู้เฒ่าก็เว่าได้แค่นี้ล่ะคันตลกจะแรงกันที่พ่อเว่ารู้กับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
<laughs> เอาถือว่ามาสร้างสีสันบนเวทีพอเป็นน้ำจิ้มครับเมื่อนี้เป็นครั้งแรกที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับนำคุณยายทั้งสองท่านนะครับ
โอ้ยหมอลำเก่าเนาะ
นี่หมอลำเก่าบ่ได้ฟิกกันมาบ่ได้ตั้งหลักเดี๋ยวมีโอกาสดีๆครับจะได้นำ
ให้ได้ก่อนลำหลายๆก็นี่จังฟังไม่เด้อ
จะได้เรีย โอ้ยบ่ธรรมดา
ครับ ยำหยังล่ะแม่กินน้ำเนี่ย <laughs> เตี้ยโอ้ยใจเราก็นึกว่ามันเล่า
อันนั้นผู้เป็นพี่นี่สิเป็นพี่เลี้ยงนะครับเว้าบ่เป็น บ่ถนัดในการเว้ามีแต่ยิ้ม
ไปใจ ไปใจไปน้ำการข้าเจ้าเอิ้นครูแฝดหมด
โอ
ไม่น้องเพ้ชรก็น้องพลอยเหรอวะเตี้ย
เอาเสียงปรบมือจากน้อยนะครับให้กับคุณยายกอบแก้วกับคุณยายนวลนะครับมีโอกาสได้พ้อกัน ต่อไปบ่แน่สิเป็นดาราช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด ขอบคุณและสวัสดีครับพบกับช่วงต่อไปครับผม
ไปคุณยายเฮาลงไปพักผ่อนบัด
ลงไปเฮาไปเที่ยวมาก่อน